DaliStory ทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยๆ Everything Jingle Bell จ้า วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำฟักทองคัสตาร์ดกัน ทำง่ายส่วนผสมก็ไม่เยอะ แถมวันนี้เราปรับส่วนผสมให้เป็น healthy ขึ้นมานิดนึง โดยส่วนผสมก็จะมีฟักทองนึ่งสุก น้ำตาลหญ้าหวาน นมถั่วเหลือง แล้วก็ไข่ไก่จ้า เตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วมาลงมือทำกันได้เลยเริ่มจากการนำฟักทองไปล้างทำความสะอาดและปอกเปลือก เอาไส้ออก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดตามต้องการได้เลยนะ หลังจากหั่นฟักทองเป็นชิ้นแล้ว ก็นำไปนึ่งได้เลย ในครั้งนี้เราใช้เวลานึ่งอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาที เราสามารถเช็คว่าฟักทองสุกแล้วยังได้จากการนำส้อมไปจิ้มดูนะ ถ้าฟักทองนิ่มแล้วแสดงว่าสุกแล้วจ้า เมื่อฟักทองสุกแล้ว ก็ไปเริ่มที่ขั้นตอนต่อไปกันได้เลย นั่นก็คือการนำฟักทองนึ่งสุกใส่ลงไปในโถปั่นหรือโถผสม ตามด้วยน้ำตาลหญ้าหวาน แล้วก็นมถั่วเหลือง สุดท้ายก็ใส่ไข่ไก่ลงไปปั่นส่วนผสมต่างๆให้เข้ากัน จากนั้นนำมากรองใส่ภาชนะ เพื่อนำไปนึ่งหรือนำไปอบได้เลยนะจ๊ะ การกรองจะช่วยให้เนื้อขนมเราเนียนขึ้น แต่ว่าคัสตาร์ดฟักทองจะเนื้อหนักกว่าคัสตาร์ดปกตินะจ๊ะ เพราะว่ามีเนื้อฟักทองเข้าไปผสมอยู่ด้วย ในครั้งนี้เราจะใช้วิธีการทำให้สุกสามแบบด้วยกัน โดยแบบที่หนึ่งก็คือการนึ่งปกติ รอให้น้ำเดือดก่อน แล้วก็นำไปนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาที อย่าลืมปิดฟอยล์ด้านบนขนมด้วยนะ ไอน้ำจะได้ไม่ลงไปในขนม วิธีการเช็คสุกก็คือการนำไม้จิ้มลงไป ถ้าเกิดว่าสุกแล้วก็จะไม่มีของเหลวติดขึ้นมา วิธีการที่สองก็คือการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันจ้า การใช้หม้อทอดไร้น้ำมันต้องรองน้ำในหม้อทอดด้วยนะ ใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ องศาเป็นเวลา ยี่สิบ นาที และวิธีสุดท้ายก็คือไมโครเวฟ ในส่วนของการนึ่งโดยไมโครเวฟนี้ห้ามเด็ดขาดเลยนะ ห้ามห่อฟอยล์ไม่งั้นไฟอาจจะลุกติดบ้านได้นะจ๊ะ นำเข้าไมโครเวฟเลยใช้ไฟอ่อน เวลาอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีจ้า หลังจากที่ตัวขนมเสร็จแล้ว เราอาจจะท็อปปิ้งหน้าขนมด้วยฟักทองนึ่งสุก แค่นี้เองเราก็จะได้คัสตาร์ดฟักทองแล้ว สะดวกทำให้สุกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลยนะจ๊ะ ลองทำดูนะ อร่อยมากมายจริงๆ Enjoy cooking and enjoy eating จ้า คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ